Ini lo ember, ini lo keran, ini lo air. Nah, baru tahu ya?
กลับเข้าสู่ช่วง Mother and Care Talks อีกครั้งนะคะ ช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการ แล้วก็การดูแลดวงตาของลูกเรากันไปแล้วค่ะ ช่วงนี้แหละค่ะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของดวงตาเหมือนเคย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเสี่ยงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่เสี่ยงเกี่ยวกับดวงตาของลูกเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับหมอปุ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเด็กตัวเล็กๆนะคะบางทียังงงเลยว่าต่ำกว่าสามขวบใส่แว่นด้วยค่ะคุณหมอ
อืมค่ะ
นะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ก็จริงๆก็มี มีหลายๆคนก็ถามอย่างนี้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
เอ่อ จริงๆโรคทางตาเด็กเนี่ยเรารู้กันมานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราได้รับข้อมูลมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตื่นตัวมากขึ้น พา พาลูกหลานไปตรวจมากขึ้น
อืม
เมื่อพบปัญหาก็แก้ไข มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราอาจจะเห็นว่า
ค่ะ
อ่า เขามีการใส่แว่นหรือว่ามีการรักษาอะไรที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เรื่องของ ของสายตาเนี่ยระยะประมาณจะก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยก็เป็นช่วงพีค หมายถึงว่าสูงสุดที่ว่าจะมีเรื่องของภาวะสายตาสั้นยาวเอียงใช่
ใช่ไหม มีปัญหาละอืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นอกจากสามขวบตรวจแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องถ้าปกติก็ยังต้องมาตรวจตอนห้าหกขวบนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ค่ะคุณหมอพอดีดิฉันยังจำได้ว่าสมัยตอนเด็กๆเนี่ยยังไปพบกับจักษุแพทย์นะคะหรือว่าหมอตานี่แหละแต่ปัจจุบันนี้มีการใช้คำว่าจักษุกุมารแพทย์นั่นหมายความว่าโรคเด็กกับดวงตาเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนะคะ ก็ เอ่อ จักษุกุมารแพทย์ก็จะดูเรื่องของกล้ามเนื้อตา ซึ่งเจอบ่อยในเด็ก
ค่ะ
แต่ในผู้ใหญ่ก็มีเรื่องของกล้ามเนื้อตาได้เหมือนกันนะคะ
อืม
ตาเด็กเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตาที่ลดขนาดลงแล้วเหมือนผู้ใหญ่ มันจะมีกลุ่มโรคภาวะเสี่ยง
ค่ะ
ซึ่งไม่เหมือนผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ลักษณะการตรวจอะไรเงี้ยก็จะไม่เหมือนผู้ใหญ่ เพราะเขาจะวิ่งไปมาไม่ยอมให้ตรวจ
อืม ไม่ค่อยยอม
เราต้องตรวจได้เหมือนเป็นช็อตๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของเล่นอย่างนึงก็อาจจะหลอกได้ตรวจได้อย่างนึง
แป๊บเดียว นะ
แล้วเราต้องเรียงลำดับให้ดี ถ้าไปทำอะไรที่ถึงเนื้อถึงตัวเขาก่อน
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
เออ
บางครั้งอาจจะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าครั้งเดียวไม่พอ
ต้องมาหลายครั้ง
อาจจะต้องมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ข้อมูลมากขึ้นในสำหรับในเด็กบางคน
ค่ะ อืม
นะคะ ที่ตรวจยากจริงๆ
ก็ ส่วนใหญ่เด็กๆที่มาหาคุณหมอเนี่ยมาปรึกษาด้วยโรคอะไรคะที่เกี่ยวกับดวงตาค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เอาพูดถึงเรื่องสายตาขี้เกียจเนี่ย
ค่ะ
นะคะ ที่บอกว่ามีมีสาเหตุหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของ ของตา ตาเข ตาเขตาเหล่นะคะ
อืม
เรื่องของ เอ่อ ภาวะ เอ่อ สายตาที่ไม่เท่ากัน สั้นยาวเอียง
ค่ะ
สายตาสั้นยาวเอียงเนี่ยมันก็จะทำให้ เอ่อ เกิดประเด็นสองอย่าง ก็คืออาจจะมองไม่ชัดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่ามันเกิดการแข่งกันถ้ามันไม่เท่ากัน
อืม
ก็ทำให้เกิดว่าข้างหนึ่งใช้มาก
ค่ะ
ข้างหนึ่งใช้น้อยนะคะกลับไปที่ตาเขอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตาข้างหนึ่งที่เข ไม่ใช่ว่าเขาเห็นสองภาพนะคะเขาเห็นภาพเดียว
อืมเห็นภาพเดียว
เขาเห็นภาพเดียว ภาพ ภาพข้าง ข้างที่เขเนี่ยจะถูกตัดโดยสมอง เพราะฉะนั้นเป็นบ่อยๆเข้าก็จะมีภาวะของตาขี้เกียจข้างนั้น
ค่ะ
คือสายตาไม่พัฒนา
คือข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ ข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
แต่ถ้าเขสลับเนี่ย ก็ยังโอเคกว่า
ก็ยังโอเค คือยังสลับกันใช้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ่าคุณพ่อคุณแม่บอกเป็นสองข้างคงจะแย่กว่าข้างเดียว
อืมอืมอืม
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของเรื่องของตาขี้เกียจนะคะแล้วก็เรื่องของเปลือกตา
ค่ะ
มีตุ่มมีก้อน มีเรื่องของขนตาม้วนเข้าในแล้วก็อีกกลุ่มใหญ่ๆก็คือมีความผิดปกติมาตั้งแต่เกิด
ค่ะ
หรือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ส่งมาที่ตานะคะ
ค่ะ โรค โรคไหนคะที่เป็นกังวลคะสำหรับหมอเด็กที่จะต้องดูแลเรื่องดวงตาของเด็กๆอะค่ะ
เอ่อจริงๆ กังวลไหมทุกทุกอันก็มีความสำคัญหมดนะคะ แล้วก็เป็นที่ทุกข์ใจของคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นมาเท่าไหร่ก็ตามนะ เท่าที่สังเกตดู คราวนี้แต่โรคที่ค่อนข้างจะรักษาไม่หายก็คือความผิดปกติตั้งแต่
กำเนิด
กำเนิดเลย หรือว่าความผิดปกติของสมองที่ส่งต่อมา
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาตั้งแต่ตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ เออต้องดูแลตัวเองนะคะ
ต้องดูแลตัวเองเลย
เพราะว่าปัญหามันเริ่มได้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะคะ
ค่ะ โรคที่มีความเสี่ยงทางด้านพันธุกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่เด็กๆที่มาหาคุณหมอเนี่ยมาปรึกษาด้วยโรคอะไรคะที่เกี่ยวกับดวงตาค่ะ
เอ่อที่เจอบ่อยเลยอ่า
ที่เจอบ่อยเลย
ก็คือแว่นตาเจอกันทุกวันเรื่องของสายตา
สายตา
อ่า สายตาเนี่ยนะคะ นักวิจัยเขาบอกต้องอ้างนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราศึกษากันมาเยอะแล้ว แล้วก็ในกลุ่มประเทศเอเชียเนี่ยใส่แว่นกันเยอะ ยิ่งสิงคโปร์ ยิ่งจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะใส่เด็กเขาใส่แว่นกันเยอะกว่าเราอีกนะคะ
อืม ค่ะ เยอะมาก
เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเกิดจากปัจจัยหลายอย่างไม่สามารถสรุปได้
ค่ะ
อันแรกที่ชัดที่สุดคือกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
อันนี้คือ คือเป็นปัจจัยที่ที่แข็งแรงมากนะคะ ถ้าคุณพ่อ
คือไม่ไม่พ่อก็แม่
ใช่ ก็คือถ้าพ่อแม่มีสั้นหรือว่าทั้งสองคนสั้นยิ่งไปกันใหญ่
ยิ่งไปกันเสี่ยงมาก
โอกาสโอกาสที่จะมีสั้น ภาวะสั้นยาวเอียงก็มีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่กระนั้นเลยก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีปัญหาเรื่องของสั้นยาวเอียงเลย
ค่ะ
ลูกก็เป็นได้นะคะ มันเกิดจากอะไร
อืม
อันที่สองก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะ ซึ่งไม่ ไม่สามารถบอกได้นะคะ อันที่สามก็คือเรื่องของพฤติกรรมเกี่ยวกับการใช้สายตานะคะ
พฤติกรรม ดูทีวี ดูคอมพิวเตอร์
อ่า
อะไรเนี่ยที่เป็นเป็นปัจจัยเสี่ยง
อันนี้ ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ห้ามว่าดูไม่ได้เลย
ค่ะ
<laughs> นะคะ แต่ว่าเราควรจะดูให้ถูกวิธีนะคะ
ถูกวิ อ่า
เอ่อ อันนี้ก็มีคนวิจัยอีกเหมือนกันว่าเขา เขา confirm มาว่าอย่างนั้นว่า เอ่อ คนที่ใช้สายตาในการทำกิจกรรมมองที่ใกล้
ค่ะ
มากๆ ที่ใกล้เช่นอะไร อย่างเช่นเล่นเกม
อ่า
เล่นเกมกดที่ค้างอยู่นานๆ หมายถึงว่าใช้เพ่งอยู่ตลอดเวลานานๆ
ค่ะ
อาจจะประมาณเป็นชั่วโมง
ค่ะ
สองชั่วโมง สามชั่วโมงเนี่ย อ่า มีโอกาสที่จะสายตาสั้นมากกว่าเด็กที่ไม่ ไม่ค่อยได้เพ่งหรือว่าใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกิจกรรมเวลาแนะนำ
ค่ะ
อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็คือว่าถ้าเล่นเกมอยู่ในระยะที่เหมาะสม เวลาอันสมควร เล่นคอมพิวเตอร์เวลาเหมาะสม ชั่วโมงหนึ่งพักบ้างอ่าก็มีหยุดบ้างแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่
พอแล้วเออพัก
อันนี้ถือว่าโอเคนะคะอ่านหนังสือในหนึ่งฟุตไม่ได้ห้าม
ค่ะ เออ
อ่านไปเลยนะคะ จะได้มีการเรียนรู้มีอะไรขึ้นมานะคะ แต่ถ้าอ่านมากๆในที่มืดๆ เราจะต้องเพ่งมากขึ้น อ่านไม่หยุดเลย
ค่ะ
ซึ่งส่วนมากไม่ค่อยมี <laughs> นะคะ ก็อันนี้จะทำให้สายตาสั้นขึ้นได้
อาจจะเป็นการ์ตูนค่ะ
อ่า
<laughs> การ์ตูนอาจจะติดนะคะเออ
ไปแอบใต้เตียงอ่า มีคุณแม่เคยบอกว่าแอบในที่มืดๆอันนี้ก็
คุณแม่สั่งห้ามไม่ให้อ่าน ก็ไปแอบอ่านในที่มืดๆอย่างที่คุณหมอบอกอืม
ใช่ค่ะ ใช่อ่านหนังสือในรถ
อา
รถมันกระเทือนนะคะ
เคลื่อนไหวอยู่
เราก็ต้องเพ่งบ้างไม่เพ่งบ้าง มันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงได้เหมือนกัน
ค่ะ ปัจจัยเสี่ยง
นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ เอ่อ แล้วก็ถ้ามีปัญหาว่าต้องใส่แว่นจริงๆก็จะต้องใส่
ค่ะ
การที่ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง มันเป็นการที่ทำให้เขาบางทีต้องเพ่งดู
อืม
ก็จะทำให้สั้นขึ้นได้
เพ่งบ้างไม่เพ่งบ้าง
ใช่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาได้ศึกษามาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็จะคอยแนะนำคุณพ่อคุณแม่อยู่ค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมนะคะ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เราจะจัดสภาพแวดล้อมยังไงให้เหมาะสม แล้วเรื่องอาหารล่ะคะ เกี่ยวข้องกันไหมคะ เคยได้ยินอยู่บ่อยๆค่ะว่ากินอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ทำให้สายตาดี
อืม
มีปัจจัยมีผลด้วยไหมคะ
ก็จริงๆแล้ว เอ่อ วิตามินที่เขาแนะนำว่าบำรุงเรื่องสายตาโดยตรง
ค่ะ
ก็จะมีวิตามิน A
ค่ะ
C แล้วก็ E นะคะ ซึ่งมันอยู่ในอาหาร ถ้าเรารับประทานครบ
อ่า
ห้าหมู่ทุกวันเนี่ย เราก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมหรืออะไร
ต้อง
หรือว่าวิตามินเสริม หรือว่าถ้า ถ้าจะรับประทานพวกวิตามินเสริมก็ให้มีพวกนี้ก็โอเคค่ะ
ค่ะ ก็ยังพอได้
ก็คงไม่ได้มีผลเสียอะไร
ประเภทแบบกินผักบุ้งแล้วตาหวานนี่มันเกี่ยวกันไหมคะ
<laughs> เอ่อ คงจะต้องอธิบาย ก็คงน่าจะมีวิตามิน A ถ้าอย่างนั้นแต่
อ่ามีวิตามิน เอแต่ประเภททำให้หวานแบบเยิ้มนี่คงเป็นไปไม่ได้
ตาหวานเป็นยังไงไม่รู้ อ๋อ คงไม่ใช่นะ ไปหยอดยาอะไรคงไม่ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ให้กินแต่ผักบุ้งอย่างเดียวเลย
อ่า ก็กลายเป็นกระต่าย
นะคะ ค่ะ
<laughs>
ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็น่าจะเป็นคำถามที่คุณพ่อแม่สงสัยมากทีเดียว ก็คือว่าเวลาเด็กๆมีปัญหาเรื่องสายตา อย่างพอโตขึ้นนะคะ เรามีการผ่าตัด แล้วเด็กๆเนี่ยเขาผ่าตัดกันได้ไหมคะ แล้วโรคอะไรที่มันมีภาวะความเสี่ยง แล้วเขาต้องมาผ่าตัดดวงตาคะ
ในบางกรณี
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกกรณี แล้วก็จะเป็นส่วนน้อย
ค่ะ
น้อยกว่าผู้ใหญ่นะคะ
อืม
ผู้ใหญ่ส่วนมากจะผ่าต้อกระจก
อา
ในเด็กมีได้แต่ว่าน้อยค่ะเปอร์เซ็นต์
ค่ะส่วนใหญ่โรคไหนคะ
จะเป็นโรคของเรื่องของตาเขกล้ามเนื้อตา
ตาเขอืม
บางอันเนี่ยคืออันดับแรกคือผ่าตัดเลยคุณพ่อคุณแม่จะตกใจเลยต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
นะคะ บางอย่างตาเขบางอย่างก็แก้ไขได้ด้วยการฝึกหรือว่าการใส่แว่นนะคะก็ไม่ใช่ตาเขทุกชนิดที่จะต้องผ่าตัด
จำเป็น ค่ะ อื
คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปว่ากลัวว่าผ่ามาแล้วต้องผ่าตัดแน่ๆ
ม ต้องผ่าตัดอย่างเดียว
มาดูกันก่อน บางทีอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ
แล้วหายขาดไหมคะถ้าผ่าตัดตอนเด็ก
ค่ะ การผ่าตัดตอนเด็กเนี่ยโอกาสหายขาดแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพ
ความเสี่ยงมีอา
ในการเรื่องของการใช้ตาเนี่ยดีกว่ามาผ่าในผู้ใหญ่ในแง่ในแง่เรื่องของหนึ่งป้องกันเรื่องสายตาขี้เกียจอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองเรื่องภาพสามมิติ
ค่ะ
นะภาพสามมิติคือการมองตื้นลึกตื้นลึกแบบละเอียดนะคะไม่ใช่แบบหยาบๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณโนสังเกตว่าเราปิดตาข้างนึงนะคะ แล้วเราก็ยังรู้อยู่ดีว่าโต๊ะอันนี้อยู่บนอยู่บนพื้นแต่ถ้าเป็นงานละเอียดละเอียดทางด้านวิทยาศาสตร์
อายังเห็นได้ ค่ะ ที่ต้องกะระยะ อะไรอย่างเงี้ย
ต้องการระยะเนี่ยการใช้ตาเดียวมันจะไม่เท่ากับใช้สองตา
อื
เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้มันจะหายไปถ้าปล่อยให้ตาเขเกินสองขวบ
ม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่าบางบางโรคจะต้องผ่าเร็ว บางโรคต้องรักษาเร็วนะคะ
ค่ะ แล้วเด็กๆที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ย มันมีโอกาสไหมคะที่จะผ่าตัดแล้วก็กลับมาหายได้อีกอะค่ะ
อืมอันนี้เนี่ย
คือสามารถจะมาผ่าตัดในภายหลังแล้วกลับไปมองเห็นเนี่ยมีไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นก็มีบางโรคที่รักษาไม่ได้จริงๆอย่างที่บอกว่าคือความผิดปกติของตัวประสาทประสาทตาอะไรตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ค่ะ
ความผิดปกติของเรื่องสมองอย่างที่บอกว่าสมองมันต่อกับตา
ของเรื่องสมอง
ถ้าสมองมีความผิดปกติมากอย่างเช่นน้ำในสมองเยอะเกิดทำลายตัวเซลล์ประสาทสมอง ต่อให้ลูกตาดีแค่ไหนเขาเขาก็ไม่สามารถรับรู้ได้
ค่ะ
อันนั้น
อืม ๆ ๆ
ยากที่จะแก้ไขนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นที่พูดพูดมาต้อกระจกต้อหินยังพอมีวิธีทางรักษาได้ให้หายนะคะ
ค่ะ อย่างนี้มาถึงท้ายสุดแล้วค่ะ ต้องให้คุณหมอบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ การดูแลสุขภาพลูกน้อยของเรานะคะ ว่าจะดูแลอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ เอ่อ เอาเป็นข้อๆดีกว่านะคะ จะได้จำได้ง่าย
ค่ะ
อันแรกถ้าเกิดเห็นความผิดปกติของดวงตานะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ควรจะปรึกษากุมารแพทย์ หรือว่าจักษุแพทย์นะคะ โดยเร็วอย่าปล่อยเอาไว้นะคะ เพราะมันอาจจะเลยเวลาช่วงที่รักษาที่ดีไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สองคือถึงแม้ไม่มีความผิดปกติอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ควรจะตรวจตาเป็นระยะระยะนะคะ ครั้งแรกถ้าไม่แน่ใจที่หกเดือนค่ะครั้งที่สองที่สามขวบนะคะ แล้วหลังจากนั้นอาจจะประมาณห้าขวบ ถ้าลูกของท่านผิดปกติดีนะคะ อย่างที่สามรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อันนี้ช่วยเรื่องพัฒนาการและทุกอวัยวะในร่างกาย อันที่สี่นะคะ ก็คือว่าถ้าจะต้อง ไปเล่นกิจกรรมอะไรที่มีความเสี่ยงนะคะกีฬาก็ตามหรือว่า เล่นกับเพื่อนนะคะ ใช้อุปกรณ์ป้องกัน นะคะบางอย่างอย่างเช่นเล่นของมีคมใช้แว่นป้องกันหรือว่าจะต้องออกไปเล่นกีฬากลางแจ้งมากๆใส่แว่นกันแดดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณพ่อคุณแม่คะนะคะเรื่องราวของเคล็ดลับต่างๆในการดูแลลูกน้อยของเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องของดวงตามีความสำคัญมากค่ะเราจะดูแลอย่างไรให้ถูกต้องนะคะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วล่ะค่ะ วันนี้หมดเวลาของช่วง Mother&Care Talks แล้วล่ะค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เราสองคนต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Ini lo ember, ini lo keren, ini lo air. Nah, baru tahu ya? Di apa-apa airnya di apa?